วันนี้เรามาไหนครับคุณเอก
อุทยานเขาหินงู
ใช่ก็คือ
เอ้ยอุทยานหินเขางู
อ่ะอุทยานหินเขางูถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ตอนเราไปมีจุดที่น้ำท่วมไม่สามารถเดินไปต่อได้ตรงนู้นนะครับ น้ำมันท่วมก็เลยถ่ายรูปกันได้เฉพาะตรงสะพานนี้แล้วก็บริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับ
โอเคแล้วก็มาอยู่จุดที่ถ่ายรูปกันแล้วนะฮะตรงนี้ มาบูไฮมิตรแกนราชบุรี